แค่ซองกุญแจก็กินขาดแล้วนะครับ จากค่ายใบพัดของเรา โอ้โห ลายนี้ลายพิเศษด้วยนะครับ สวัสดีครับผมอ้น JC BIGBIKE นะ วันนี้ภูมิใจเสนอพรีเมียมสกูตเตอร์นะครับ C สี่ร้อย จี ที ลายนี่ M Performance นี่ คันนี้วาร์ปลายมานะครับ สียังคงเป็นสีเดิมติดรถอยู่เหมือนเดิมนะครับ อยู่ข้างใต้นะครับ ไม่ถูกใจก็แกะออกได้ แต่ว่าด้วยสีนี้โอ้โหจ้าบเลย เดี๋ยวจะบอกแรงบันดาลใจมาจากไหนนะสีนี้นะ เดี๋ยวรอให้ถึงไมค์ก่อนนะ ตอนนี้คันนี้รถเป็นตัวโฉมปี สองพันสิบเก้า นะครับ ปลายปีเลย รถเจ้าของเดียวเลย ตอนนี้ปัจจุบันนี้ราคาตัวใหม่ล่อไปประมาณ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ แล้วนะ ตอนนี้นะ สีดำนะ อ่า โอเค วันนี้พามาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะครับ มิติรถค่อนข้างจะใหญ่กว่า X-Max Forza นะ มีความรู้สึกว่าใหญ่กว่าแต่น้ำหนักไม่ได้ต่างอะไรกันสักเท่าไหร่เลย ชิวหน้าใหญ่เลยครับ พร้อมคันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะเนี่ยกันลงกันรอยนะครับ กระจกตรงกระจกต่างๆ ข้างหลังติดมาให้หมดนะ เท่ากับว่าเคลือบมาเกือบรอบคันน่ะ เพราะว่าตัวนี้ก็ wrap มารอบคันแล้วนะ ไฟหน้า โอ้ยเสียงช่วงนี้บิ๊กไบค์กำลังออกกันใหญ่เลยนะ หน้าหนาวนะ ไฟหน้า Daytime Running Light นะครับ สวยมากๆนะครับ สี่ช่องสี่รูนะ ไล่มาเรื่อยๆ นี่ รถสวยได้จานดิสคู่นะครับ น้อย น้อยรุ่นมากๆนะครับ ที่จะเป็นตัวจานดิสคู่แบบนี้นะครับ เบรกบายบรีของเอ่อของพี่น้องกับ บี เอ็ม นั่นเองนะอ่าจานดิสคู่นี่เบรกหนึบๆเลยนะครับ นี่ไฟเลี้ยวทั้งแถบสวยงามนะ ไม่มีการอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะ ไล่ไปเรื่อยๆ ลายนี่โดนใจจริงๆ สีสะท้อนแสงด้วยกลางคืนนี่บอกเลย บอกเลยว่าไม่ต้องเปิดไฟก็เห็นนะครับนี่คันนี้มีเบาะสารพัดนึกมาให้ด้วย นี่ตรงนี้จะเป็นที่เติมที่เติมน้ำมันนะ แล้วก็เป็นเบาะเอาไว้ให้เด็กยืนได้ด้วยนะครับ นี่ขับขับไม่ตกนะ ไม่ปลิวนะเนี่ย แน่นพอสมควรเลย เหลี่ยมมุมดีท่อเทอสวยนะครับร่องรอยนิดหน่อยเท่านั้นนะเนี่ยเนี่ยนิดนิดนะขูดขูดนิดหน่อยนะครับร่องรอยตามการใช้งานไม่มีล้มวัดพื้นสไลด์ไม่มีแน่นอนอ่าลาย M Performance นี่สวยงามรถคลีนให้สะอาดสะอาดเลย ดิดหน้าดิดหลังไปปั๊มหมดเลยนะครับ แล้วก็ไฟท้ายนี่จะเปิดไฟท้ายดู ไฟท้ายสวยๆ วางรีโมทไว้ก็กดที่ keyless ได้เลยเอ๊ะไฟท้ายก็จ้าบเลย สวยงามนะครับ บอกเลย ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ฝาข้างไม่มีลงไม่มีรอยใดๆนะ ปกตินะ ขาตั้งคู่นะครับ เรียบร้อยสวยงามอ่ะรอยข้างซ้ายข้างขวา นิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะครับโอเค มาดูหน้าจอกันดีกว่าจุดสำคัญนะเวลาเรากดเปิดใช่ไหมครับเนี่ย มันก็จะมีปุ่มเดี๋ยวนะต้องเปิดเปิดปุ๊บ นี่เป็นไง ฟึดฟึดเป็นไง แล้วก็อันนี้เปิดเบาะอยู่ตรงนี้นะครับนี่กดปุ๊บเปิดปั๊บอ่ะเดี๋ยวเปิดทิ้งไว้ก่อนเลยไอ้ยะ อ่ะ ไว้นี่นะ มาดูหน้าจอกัน หน้าจอนะครับจะเป็นเลือกได้สองแบบนะบอกเกณฑ์น้ำมันจอเป็น ที เอฟ ที หกจุดห้า นิ้วนะชัดแจ๋วแหววเลยอ่ะเดี๋ยวผมกดดูให้ดูเล่นๆแล้วกันนะครับ นี่ปรับเปลี่ยนค่าโดยทั่วไปนะแล้วก็ถ้าเลือกข้างล่างข้างล่างเนี่ยเป็นตัวเลือกนะครับซ้ายขวาเป็นปุ่มนี้นี่ไอ้ scroll ตัวเนี้ยเป็นตัวสไลด์ซ้ายขวาสามารถตั้งกับระบบพวกจูนเข้ากับโทรศัพท์ connect ได้นะครับ อ่าเซตได้นะครับระบบนำทาง นี่รถของฉันนะครับกดข้างล่างเป็นตัวเลือก นะ เขาก็จะบอกรถคันเนี้ยโน่นนี่นั่นมีอะไรบ้างความร้อนความร้อนอะไรเท่าไหร่วิ่งได้แบตเท่าไหร่บอกหมดทุกอย่างค่อนข้างจะละเอียดเลยทีเดียวแล้วก็การเคลื่อนแบบสไลด์แบบงานเนี้ยน่ะ นะ นี่ที่สำคัญนะคันนี้เข้าเช็คระยะนะครับยังเหลืออีก เก้าพัน กว่ากิโลนะ เข้าเช็คไปวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนเก้าในระบบนะครับสองพัน ยี่สิบอ้อยี่สิบเอ็ดเดือนเก้า สองพันยี่สิบสามใช่เพราะเพิ่งเข้าไปปีปีนี้เลยที่ผ่านมานัดปีหน้าเลยยาวๆไปนะ เป็นไงคันนี้บอกเลยว่าพร้อมใช้แน่นอนแล้วก็มาดูเบาะกัน อ่ะ มาดูเบาะกัน เอ้สกอร์โคตรชอบเลย เหมือน จี เอส อ่ะ อ้อ ดูครับใต้เบาะ สวยงามมีโช้คให้เรียบร้อยนะครับเปิดแบบแล้วก็คาไว้เลยนะเป็นไง นะเบาะทำมาดีมากใส่หมวกได้สองใบหมวกหนึ่งครึ่งใบหมวกหนึ่งเต็มใบนะครับตรงนี้ตอนแรกผมสงสัยว่าเอ๊ะมันมีอะไรวะมันต้องเปิดอะไรได้แน่เลยจริงๆด้วยนะนี่ตัวเปิดอยู่นี่นะครับกดลงไปปุ๊บเราสามารถวางหมวกเต็มใบได้แล้วปิดได้นะครับนี่เป็นไง เหลี่ยมมันอยู่ข้างใต้นี่เองเป็นเป็นการออกแบบที่บอกได้เลยว่าสร้างสรรค์ทีเดียวเชียวนะอ่ะเวลาไม่ใช้ปิดเป็นไงโคตรจ้าบเลยนี่สำคัญ มีจดหมายสั่งลาเอาไว้นะครับจากเจ้าของเก่า <laughs> ไม่ใช่นี่คือรายการ service นะ รายการ service อย่างที่ผมบอกไปวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนเก้าปีปีนี้ ใบนี้ร่วม หมื่นแปดพัน service มาเรียบร้อยแล้วตั้งปรับระยะชินบาวน้ำมันคงน้ำมันเครื่องเอ่อเปลี่ยนสายพาน ซี วี ที ลูกลอกสายพานโน่นนี่นั่นทำความสะอาดกรองเกิงเป็นระยะ สองหมื่น กิโลนะครับเมื่อกี้ถ้าทันเลขไมล์ถ้าได้สังเกตเลขไมล์คันนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลระยะ สองหมื่น กิโลเข้าแล้วเจอกันอีกทียาวๆเป็นไงผมมันชอบขายรถแบบนี้นะ บอกเลยว่าสบายใจ ขายไปแล้วสบายใจไม่ต้องกลัวอ้ออีกอย่างหนึ่งล็อกคอ กดค้างนะครับกดตรงนี้ เราจะรู้สึกเลย จืด อ่า มันจะจืด แล้วก็เวลาปลดปุ๊บ เวลาปลดไวนิดนึงนะ เป็นไง ระบบไฟฟ้าอย่างหรูมาฟังเครื่องกันดีกา เฮ้ย เดี๋ยวต้องเปิดอีกที เนี่ย standby เร็วนะ โอ้ แรงบันดาลใจสี โอ้ย ทันไหมเนี่ย เดินเข้าเดินออกอีก เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าคนซื้อมานะ สังเกตดูดีๆ เดี๋ยวหน้าจอมันจะขึ้น ตอนสตาร์ทรถมันจะขึ้นเป็นแวบขึ้นมา ไอ้ตรงลายที่มันแวบขึ้นมาเนี่ย ก็คือสีนี้นั่นเอง สีเดียวกันเลย เป๊ะๆเลย นะ ประมาณนี้นะครับ ตัวรถเวลาเดินเบาจะมีเสียงนิดนึงนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้ว เวลาใช้ไปสักพักจะเป็นแบบนี้ แต่อย่างที่บอกคันนี้ service มาแล้วไม่ต้องห่วง แล้วก็ความเร็วผม test มาแล้ว ถ้าเกิน สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทุกอย่างจะเริ่มนิ่ง เริ่มเงียบขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งเร็วยิ่งนิ่ง ยิ่งเงียบ ขี่มันมากนะ โอ้ย โคตรแสบหูเลย อ่ะ เดี๋ยวผมเร่งให้ดู ล้อไม่ติดพื้นนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ มันเป็นเสียงชุดข้าง ทั่วไปนะครับ ทั่วไปมันต้องสกูตเตอร์มันก็ต้องมีเสียงบ้าง อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ลืมอะไรไหม ปึ๊บปึ๊บไม่น่าจะลืมอะไรแล้ว ขออนุญาตดับเครื่องก่อนป้าบ ปิดนี่เลย ง่ายๆโอ้โหโคตรง่ายเลย เดินรีโมทไปกับตัวนี้ก็ไปได้เลย ล็อกคอเสร็จนะ มาดูราคากันดีกว่า ราคาเงินสด บอกเลยว่าเราเราโปรโมชั่นเดือดเดือดเงินสด สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สามารถออกรถได้ต่ำสุด ศูนย์ บาท ไฟแนนซ์ตะวันออกลิสซิ่งผ่อนเดือนละ เจ็ดพันสามร้อย เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะ ห้าปีจบ แต่ rate ที่ผมแนะนำจริงๆ ให้ลูกค้านะครับ ก็คือออกรถ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผ่อนเหลือ หกพันเก้าร้อย เอ็กซ์ เอ็กซ์ ห้าปีจบเหมือนกัน แต่ดอกเบี้ยจะได้ถูกกว่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค ประมาณนี้จะค้ำหรือไม่ค้ำขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้านะครับ ดูรถได้ที่สุขสวัสดิ์ สามสิบห้า หรือว่าโทร ศูนย์ เก้า ห้า หก สี่ เก้า ห้า ห้า หก สี่ รับแลกรับเทิร์นทุกรุ่น ใครอยากลองสกูตเตอร์ยุโรป จัดไปนะครับ บอกเลยว่าเป็นคลาสที่แบบไล่ตามตัวใหญ่ๆได้อะมันวิ่งวิ่งจริงนะ วิ่งดีทีเดียวเชียวนะ เจอกันใหม่ คลิปหน้า